สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ มาดูย่าภา ทำอะไรอยู่
กินหมาก
กินหมากนะคะกินหมาก
เออ กินหมากอยู่
ไปจักตัวแล้ว วันนี้มานั่งริมห้วยอีกนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะ มากับแอดแมมนะคะ ใจเบ้ ปลาเด็กตัวละ
นั่นเด้
ผลงาน เวิงผลงานยาพา
ว่าได้สี่ตัวบ่คือสามนั่นเด้อ
เอาที่สามเจ้านาผิดแล้ว
เออ
ได้ปลา
โอ้
ปากกา ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่ายังไงนะคะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเรียกปากกามันอยู่ในกระตาบ่
จักจะว่าสี่ตัว
ไซส์เดียวกันหมดเลย เขี้ยวหมากบ่
ไป เหลือหลายมัน
เศร้าตอดแล้วสิย้ายหมองไม้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง จะย้ายไป ที่ใหม่แล้วนะคะ เก็บเป็ด นี่บรรยากาศที่เดิมเมื่อวาน
หลาย
ของเฮายังตอดอยู่
คำบอก
แอดได้ตรงนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ มาดูย่าภา ทำอะไรอยู่
กินหมาก
กินหมากนะคะกินหมาก
เออ กินหมากอยู่
ไปจักตัวแล้ว วันนี้มานั่งริมห้วยอีกนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะ มากับแอดแมมนะคะ ใจเบ้ ปลาเด็กตัวละ
นั่นเด้
ผลงาน เวิงผลงานยาพา
ว่าได้สี่ตัวบ่คือสามนั่นเด้อ
เอาที่สามเจ้านาผิดแล้ว
เออ
ได้ปลา
โอ้
ปากกา ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่ายังไงนะคะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเรียกปากกามันอยู่ในกระตาบ่
จักจะว่าสี่ตัว
ไซส์เดียวกันหมดเลย เขี้ยวหมากบ่
ไป เหลือหลายมัน
เศร้าตอดแล้วสิย้ายหมองไม้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง จะย้ายไป ที่ใหม่แล้วนะคะ เก็บเป็ด นี่บรรยากาศที่เดิมเมื่อวาน
หลาย
ของเฮายังตอดอยู่
คำบอก
ตอดอยู่บ่เบ้
บ่ใหญ่อยู่
ย้ายอีกเรื่อยๆบ่ตอดก็ย้าย
เอาถ้าเฮากับบโลกพักสังแงงเนาะ
เอาเขาก็สิไปทางนี้อยู่แม่นบ่
ถ้าเฮามาเรื่อยๆเลย
บ่เป็นหยังดอกเบ้เจ้ายังสิมาอีกอยู่ดอก
ว่าบ่คือ
ไปล่ะย้ายหม่องใหม่อีกล่ะ
หาตะฟังสูงก่อน
แม่นมันต้องหาหม่องตะฟังสูง
นั่ง มอง อาจารย์มัก ฟังบ่
ตอดบ่เบ๊ะ ฮะ ตอด
ทอด
ใจเย็น เพิ่งเอาลงหนึ่ง บรรยากาศตอนเย็นนะคะ FC ไปดูห้วย ห้วยลึก ข้างหน้าก็จะเป็นนาของเราเอง สวยงามค่ะ ใช้คันไม้ไผ่นะคะ เบ็ดเหยื่อไส้เดือน แอดก็นั่งอยู่นี่ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ มันต้องมีหมู่มันไหม ปากกา อันนี้ถ้าเบิ่งย่าภายกขึ้นได้บัดนี้
ปากกา
ลีลาแท้ปลาตัวนี้
ปากกามันดึงเลย
ตอดกินเหยื่อเบิดแล้ว ดึงขึ้นมาอยู่นั่น บ่แม่นเหยื่อเบิดแล้วบ่
หมดอีหลี
หาเหยื่อเบิด
เห็นดอดๆ แล้วปลาขาวหน่อย
เปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะ ปลาขาว เออ ถ้าแบบนี้
ปลาขาวหน่อย ปลากาว่าจะเจาะมันดึงเลย กินง่าย มันกินกัน
เงียบบ่เบะ ตอดให้ดีใจซื่อๆเนาะ ไปแล้วเนาะ
จึด
ปลาหยัง
ปลานิลน้อยนี่ไล่บ่อย
ปลานิลบ่
เอาคือไล่บ่อยอยู่หั่นนะ
ปลานิลหรือปลากา
เบิ่งคือไล่ปลานิลเด้
ใส่
ลูกปลานิล เด้
เออ คล้ายๆปลานิลจริงๆปลานิลน้อย
เออ เออลูกมัน
ที่ตอดเงียบๆอยู่นะ
เออ ตัวใหม่ก็จะดูว่า ตอนนั้นเราเห็นเป็นเด้งใหญ่คือ อันนี้มันดึงไว้อยู่ ลูกมันลูกมัน
ลูกปลานิล
ไล่บ่อยอยู่ จะได้ ลูกใหญ่ คนไม่เจียว
เที่ยวมาอีกแล้ว
เออ ไม่ได้
น้ำแข็งละลายบ่ล่ะ เบิ่งอีกคนเด้อค่ะผลงานยาพายก่อนเด้อ ว่าแล้วเด้อโตนี่1 2 3 4 5 6เดี๋ยว6ตัวปลาประเภทเดียวหมดเลย ปลากา ปิ้งกินแซ่บคักค่ะเนื้อมันหอม เนื้อมันอร่อยปลากา เปิดเบิ่งอยู่นี่เปิดเบิ่งอยู่นี่
โอ้
ของฝีมือนะของคนมีฝีมือนะ
มันเป็นน้ำเบ็ดบ่
โอ้ยบ่ดอกเป็นน้ำคน
บ่ คือลูกปลากายเลยเนาะจะได้รุ่นนี้
เมื่อกี้นี่เออตัวนี้เมื่อกี้นี่
คือลูกปลานิ่นเนาะได้บ่ ลูกปลานิ่นบ่
บอกไม่ย้ายแม่คุบแม่คุบแม่ โอ้
ไอ้รุ่นนี้โอ้ยรุ่นสามโตกินบ่เบิดเลยเนาะ
เมื่อกี้นี่ เออค่อยกินตัวนี้เอาใส่ โอ้ยาย
อ๋อ กินง่าย กินสวยว่าจะตอนดึงเลย
FC ฝีมือไหมคะ FC มื้อนี้ได้หลายกว่ายาผ้าอยู่เด้อ
โอ้ได้จักตัวน้ำบุงลูก
โอ้10 กว่าตัวพุ่นละเนาะ
บ่ถอกกันบ่
บ่
เอ้า
มันเกี่ยวกัน <laughs> เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ FC
วันเอาเชือกผูกสายมันจุ่มน้ำบ่หาแต่ใส่น้ำแข็ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ